ก็ขับ Harley ด้วยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็ขับไปจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับอยู่ใช่
เราเราสายซิ่งไหมคะ
ก็เพราะไม่ซิ่งมากค่ะก็เอาความปลอดภัยเป็นหลัก <laughs>
แว้นบ่อยไหมลำไยแว้นบ่อยไหม
อ่าถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงว่างก็จะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดขับมอเตอร์ไซค์ตามจ่ายตลาดเนี่ยก็คือเรื่อยๆค่ะใช่
แล้วแล้วคันใหญ่ๆล่ะคะเวลาขับมันต้องควบยังไงเออความแบบ
มันก็มันมันหนักค่ะมันก็อาจจะต้องแบบว่าอ่าควบควบคุมแบบช่วงเวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กด้วยก็อาจจะต้องแบบอาศัยการแบบว่าฝึกให้ชินนิดนึงก่อนที่จะออกถนน
แต่ว่าไม่ได้เอออันตรายอันตรายล้มรถล้ม
หนูว่าขับมอไซค์มันต้องอยู่ที่ใจนะตัวเล็กเนาะอยู่ที่ใจอะมันความชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราเรารู้สึกว่ามันมันชอบมีความชอบอยู่
งานมอเตอร์ไซค์จ้างได้เลย
จ้างได้ค่ะจ้างได้อย่างนี้วันนี้แหละค่ะเนี่ย เอ็น ดี Rubber นะคะนี่ค่ะ
จะดูความเร็วไหม
แล้วเวลาขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆคันใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันต้องแต่งตัวจัดเต็มไหมแบบว่าให้สมขาไหม
ค่ะ อ๋อ
สาวฮาร์เลย์
อ๋อเครื่องมือคือจริงๆหลักๆก็คือต้องใส่กางเกงขายาวเพราะท่อมันร้อนมากคือขาสั้นนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ เดี๋ยวไปลอย
ใช่ค่ะใช่ๆเพราะว่ามันร้อนมากๆเลยเวลาแบบว่าขับแป๊บเดียวมันก็คือเครื่องมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องใส่กางเกงขายาวคือจริงๆหนูว่าการแต่งตัวของของ biker อะมันไม่ใช่ว่าเราแต่งเท่อะไรหรอกมัน safety อะค่ะเพราะจริงๆมันต้อง safety ทุกจุดเลยทั้งเสื้อทั้งแบบว่าถุงมืออะไรต่างๆพอรถมันคันใหญ่ด้วยค่ะ
ไม่งั้นจะเป็นเอ่อผู้สาวขาล่อ
ใช่บางทีแบบมัน
ขาล่อ
มันไม่คาดคิดไงแม่บางทีเหมือนช่วงแรกๆก็เหมือนกันช่วงแรกที่เราขับไปอย่างเงี้ยค่ะก็มีล้มมีอะไรบ้างใช่
เออค่ายไม่ห้ามเหรอคะแบบเผื่อมีอันตรายเผื่ออะไรเอออาจจะกระทบงาน
คะ อ๋อแกก็เป็นห่วงแต่ว่าแกก็ไม่ได้ห้ามแบบว่าไม่ได้ห้ามขับเลยอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะแบบว่าอ่าก็ก็แบบว่าให้ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายซิ่งอะไรขนาดนั้นเราก็จะนานๆขับทีค่ะไม่ได้ขับไกลมากก็บางทีก็อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิวงานที่รับไว้แบบพันกว่าคิวมันจะ
เนาะ
โอ้พันกว่ากิโล
มันจะเออมันจะแบบกระทบอย่างนี้ไงลำไย
อ๋อค่ะก็ระวังตัวค่ะระวัง
แซวผู้สาวใส่ชุดแบบเซ็กซี่น่ะว่ายน้ำน่ะน่ะ
อ๋อทะเลใช่ไหม
เออเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อ๋อไปทะเลค่ะวันนั้นพอดีว่าไปเล่นอ่ามีงานที่ภูเก็ตกับสมุยสองสองที่ติดก็คือไปทะเลแล้วก็มีเวลาว่างช่วงนั้นพอดีพอดีไปถึงเร็วก็เลยได้โอกาสเหมาะๆค่ะ <chuckles>
ภาพโพสก็ค่อนข้างแซ่บมาก
ใช่ค่ะ
ไอจีไหม้ไปแล้วเขาบอก
ใช่ เอาไม่เลยเหรอคะแม่โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไฟลุก
ค่ะจะมีอีกไหมคะแบบ combo combo set
ก็ อาจจะมีค่ะถ้าได้ไปทะเลค่ะค่ะใช่
อันนี้คือเซ็กซี่ที่สุดที่เคยใส่มาหรือยัง
หนูว่า ก็ประมาณนี้นะคะใช่เวลาไปทะเลก็จะไม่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 น่าจะมีเกินนี้แล้ว <chuckles> มันน่าจะสุดๆแล้ว <chuckles>
โพสโพสอย่างนี้มีมีใครห่วงไหมคะเนี่ย
อ๋อตอนนี้โสดค่ะไม่มีใครห่วง <laughs>
ค่ะหัวใจกระชุ่มกระชวยไหมคะตอนนี้กับอย่าง
ค่ะ ก็ตอนนี้โอเคค่ะทุกอย่างโอเคเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับการทำงานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการแบบทำงานมากขึ้นด้วยใช่ค่ะก็โอเค
หมายความว่าโสดสนิทอย่างเงี้ยเหรอคะ
โสดค่ะโสดสนิทค่ะตอนนี้ใช่
จีบได้ไหมคะ
ก็ลลองดูค่ะ <laughs>
แบบไหนคะแบบ
แบบไหนแบบไหนถึงจะเปิดใจ
อ่ะ อันนี้
เอ่อหนูไม่ได้ปิดใจแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะค่ะมันหนูคิดว่าแบบคือเราไม่ได้ใฝ่หาตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นคือถ้ามันจะมามันก็คงมาเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะแบบว่าจะไปใฝ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้โอเคแล้ว
เราเยอะเรามีเรามีเวลาใฝ่
โอ้ว่างตอนไหนนะคะ
นั่นน่ะสิแม่มันก็ไม่ได้มีเวลาใฝ่หาไงก็ปล่อยเป็นปล่อยมันไปตามกาลเวลาดีกว่าว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะ
ด้วยความที่งานแน่นๆแบบนี้มันมีผลกับการที่จะมีความรักไหมลำไยเพราะว่าเวลาน่าจะแบบ
อืม
ไม่มีเลย
ค่ะ ก็อาจจะต้อง ไม่หนูก็ไม่แน่ใจก็อาจจะต้องรอดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนที่เข้ามาก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจในการทำงานเราแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนละสายงานเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของเวลาเพราะมันก็น่าจะไม่ตรงกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยว
เราเหงาไหมลูก
ไม่นะคะเพราะเพื่อนๆก็มีเยอะอยู่ใช่
ใช้เพื่อนเออมีเพื่อนแก้เหงาไปก่อน
ใช่ ไม่มีเวลาเหงาเลยงานทำงานไม่มีเวลาเหงาเลยอาจารย์เตเติมตารางงานให้เต็มที่
มีคน มีคนสอบถามค่ะว่าถ้าสาวหล่อเปิดใจไหมคะสาวหล่อ
ไม่อ๋อไม่ปิดกั้นค่ะจริงๆคือไม่ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ปิดกั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบขอแค่คนที่คุยเข้าใจใช่ไหมเพศไหนก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะได้หมดใช่
แต่วันนี้นอนนอนนอนหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง <chuckles> นอนอันนี้นอนเต็มที่ฝันด้วย
ฝันว่า
ฝัน ฝันจำไม่ได้มันแป๊บ
ทำงาน ฝันว่าทำงาน
มัน ฝันว่ามันแป๊บเดียวอ่ะแบบฝันปุ๊บแล้วตื่นเลยแต่จำได้ว่าฝัน
อ๋อ
ใจอยู่ยังไงชั่วโมงนึง
ตอนนี้ เออชีวิต ท้องไหมตอนแบบพอเรานอนไม่นอน
อืม วันนี้ไม่ค่ะแต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าวันไหนที่เราพยายามนอนแล้วไม่หลับอันเนี้ยจะมีอองบ้างแต่ว่าวันเนี้ยคือแบบเหมือนเราง่วงปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยแต่เหมือนกับหลับน้อยแต่ว่าได้หลับสนิทมันก็แบบรู้สึกตื่นมาก็ไม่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 เพลียค่ะ
เรานอนน้อยเรา boost energy ตัวเองยังไง เออให้มัน
ใส่
อืม
energy ได้แบบ
ก็ระหว่างวันเหรอคะก็ อาจจะต้องใช้เครื่องดื่มช่วยด้วยค่ะค่ะแล้ว
โดบเหรอ
แล้วอาจจะมีบ้างใช่
มีมี moment ที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบว่าเฮ้ยคิดไม่อยากทำงานคิดแบบว่านี่ฉันขอพักขี้เกียจอะไรเงี้ย
ถ้าไม่อยากทำงานยังไม่มีนะคะแต่จะมีแบบช่วงง่วงอะไรเงี้ยช่วงแบบขออีกสักห้านาทีอย่างเงี้ยมีอยู่เลื่อนนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบโอ๊ยไม่อยากไปเลยอะยังไม่มีใช่
พอเราทำงานทุกวันแบบเนี้ยความเคยชินเนาะวันไหนที่แบบไม่ได้ทำงานหรือหยุดพักเนี้ยมันยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่าสิ
ค่ะ มันก็ happy ดีค่ะแม่ <laughs> มันมันก็มันก็แบบได้ไปนู่นไปนี่ไงแบบว่าหนึ่งวันอะไรเงี้ยไปเดินตลาดบ้างไปขับมอไซค์ไปไปเอิงเอยไปเรียนแบบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างเดือนเนี้ยก็ไม่ได้แน่นมากจะมีแบบว่าวันละหนึ่งงานด้วยอะค่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรกลางวันเงี้ยหนูก็จะแบบไปเรียนอันนู้นอันนี้เพิ่มเติมที่เราอยากทำอะไร
เอาแล้ว
เธอเธอไม่นอนก่อนเหรอลูกไม่นอน
เงี้ยค่ะ นอนกลางคืนค่ะนอนกลางคืนใช่ <chuckles>
ถ้าเห็นไปเรียนยิงปืน
อ๋อใช่ค่ะ
อันนี้โปรเจกต์อะไรยังไงคะ
อ๋อไม่ได้มี project อะไรค่ะก็คือไปปกติหนูก็จะไปเรียนเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนอ่าลองเหมือนลองไปสมัครกับครูฝึกคนใหม่อะค่ะที่แบบว่าพอดีว่ามันมียิง ad ขึ้นมาแล้วเราดูว่าเวลามันตรงพอดีครูเขายิง ad ขึ้นมาเราก็เอ้ยเวลาตรงแล้วมันมีแบบว่าคอร์สที่เราอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบสมัครเรียนไปแล้วเป็นคอร์สที่แบบว่าเป็นคอร์สแบบทั้งวันอะมันก็เลยแบบว่าเป็นภาพที่ออกมาแบบวิดีโอค่อนข้างยาวที่เราลงไปอะไรเงี้ย
สำเร็จไหมแม่นไหม
ก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง <laughs> ก็ครูฝึกบอกว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เวลาที่เราเอาปืนไปข้างหลังเราจะได้ปีนต้นไม้สะดวกครูบอกแล้วหนูก็เลยถามครูแล้วเราจะปีนต้นไม้ทำไม <laughs> เราปีนทำไม แล้วก็มีท่านอนหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยถามว่า
นอนทำไม
นอนทำไม
ทำไมเราสนใจยิงปืนนะคะเพราะกิจกรรมเยอะมากเลยแต่เลือกยิงปืน
ค่ะ ค่ะก็ตอนตั้งแต่สมัยคบกับพี่ปุ้ยก็ยิงยิงด้วยกันค่ะแล้วพอเหมือนคือเราก็พอเริ่มยิงเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้วยแล้วตอนนี้เราก็พอมีเวลาเราก็อยากจะไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะใช่ไปเรียนเพิ่ม ใช่ค่ะใช่เพราะพอเราเริ่มยิงปุ๊บเรารู้สึกว่าเราชอบเราแบบรู้สึกว่ามันก็ได้ฝึกแบบความนิ่งฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็
แต่ลีลาได้มากเลยนะ
ใช่
เอาไว้ป้องกันตัวด้วยอะไรเงี้ย
เอาไว้เอาไว้ป้องกันตัวด้วย
ก็เผื่อแบบอะไรเงี้ยเรียนไว้เป็นความรู้ติดตัวอะไรเงี้ยค่ะใช่ อะไรนะคะ รอบนี้พี่ปุ้ยไม่ได้ไปเรียนแต่ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนอ่าติดต่อครูให้ใช่ใช่ค่ะ
หมายความว่าอยากให้เราแบบฝึกการป้องกันตัว
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่แรกเลยเขาก็เหมือนอ่าเป็นคนแบบพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบว่าเหมือนเหมือนเขาเองก็ไปด้วยเขาไปเรียนก่อนแล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนชวนเราไปเรียนด้วยพอหนูไปเรียนปุ๊บหนูรู้สึกว่าเราชอบแล้วก็หาเวลาไปอันนี้ไปบ่อยกว่าเขาแหละ
อ่ะแสดงตอนนี้ทุกคนเริ่มกลัวลำไยแล้วไม่กล้าทำอะไรหนูแน่นอน
ใช่ มันเป็นชีวิตจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนี่อันนั้นแบบครูบอกครูบอกให้ทำอันนี้อันนี้ไงแล้วก็ทำตามครูไงอันนี้ตืดอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย
รอละครบู
อ่ะค่ะค่ะ <laughs> หนูชอบดูหนังบูมากเลยหนูชอบพี่จาพนม
ไหวไหม เออ
หนูพี่เชื่อไหมว่าตอนที่ต้มยำกุ้งฉายอ่ะตอนนั้นหนูเด็กลงหนังพาต้าแม่หนูพาไปดูห้ารอบอ่ะ พาไปดูต้มยำกุ้งในโรงห้ารอบแม่หนูชอบพี่จาพนมมาก
ไป Mission Impossible ภาคหน้า
โทนี่จา อะไรนะ
Mission Impossible ทอมครูซไง
Mission Impossible ภาคหน้า
โอ้โอ้โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs>
โอเค
ค่ะขอบคุณครับ
ถ่ายรูปนะ
ได้ค่ะ